อ่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะเจ๊ดำนำพาวันนี้พามาดูการแข่งขัน WoW Match ระหว่างทีมพ่อลบนี่เจอกับ GMMTV นั่นเองนะก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศในงานวันนี้ทั้งเซเลบทั้งคนจรจัดทั้งมิจฉาชีพ ทั้งไอเด็กเมื่อวันซืน ปาล์มอันทะลูกหนัง <laughs> วาทะลูกหนังเอาวันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนี่คือห้องแต่งตัวของทีมพ่อลบซึ่งเดี๋ยววันนี้ให้โปรดิวเซอร์แป้งนำพาวันนี้จัดไป ทำงานไป
นอนน้อย
นอนน้อย
เอ่อ ตอนนี้หนึ่งทุ่มอ่ะอีก อีกห้านาทีหนึ่งทุ่มนะคะ ซึ่งเขาจะเริ่มเตะตอนสามทุ่มกันทุกคน นี่เราจะให้ดูสนาม ตอนนี้อยู่ที่สนามซุปเปอร์คิกลาดพร้าว แปดสิบ นี่สนามที่เราจะแข่งกันวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊ดำนำพาค่ะ
ใคร
เอ้ย
ใคร
วันนี้วันนี้ยังไงมั่งคะวันนี้แผนวันนี้
ก็วันนี้น้องๆเขาอยากให้ทีมพ่อลงมาสอนบอล
อ่า
อ่าเราก็จะใช้ basic เบเบ
ก็คือ
หน้าตาสู้ไม่ได้เราสู้ได้ฝีมือ
นี่เราก็หล่อมาก่อน
ครับ อ๋อจริงๆใช่ใช่ไอ้ไอ้พวกเด็กเด็กเมื่อวานซืน
เอ้ย
เพิ่งมาหล่อ
เพิ่งมาหล่อเราหล่อมาก่อน
เราหล่อมาสามสี่สิบปีแล้ว
เอ้ย
ปล่อยเขามานานแล้ว
แล้วเราเรามาดูกันมาดูกัน
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับอินฟลูเอนเซอร์สองท่านที่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในด้านออนไลน์นะครับผมก็ไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับผม
เฮ้ย ใจใจ
มึงทักกูแค่นี้
ใจ
เออดีมันออกออนไลน์ไม่ออกออนไลน์อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะ
ใจหายแวบ
พี่ปามหวาทาลูกหนังกับจานกุ๊ก เอ็น อาร์ Sport Radio
เย่
Gracias
กาเซีย
Elivera gracias
เรกันบรินดิกรา
Kura
เรกัน
Churate sora kura
บริกันดรีกับรู
Ja kurada busai
ขอ
ตระปรับตระ
kare
ขอทาน
Kira tawa kara tia kore
ตระตระบริกันตรุ
Tura tam tuila
ตระตุบ
ไปนู่น
คัดคัด
ไม่หยอกไม่หยอกไม่หยอก
ขอ translate translate ด้วย translate ด้วยเมื่อกี้พูดอะไรไปฮะ
ไม่หยอกไม่หยอกไม่หยอก ก็บอกว่าวันนี้คาดหวังเรามาเตะบอลอ่าจิม
กูว่า วันนี้ก็คาดหวัง คาดหวังว่า
เอ็ม ที วี
ใช่แล้วก็พี่กุ๊กก็พูดเป็นภาษาสเปนว่าเดี๋ยวกูยำให้เละแม่งเลยพวกนี้ ก็พี่พูด
ไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ
มันออกอากาศไม่ได้
อุ้ย อุ้ย เจ๊ดำนำพาครับผม
ดำนำพาย
พี่ต้น
เจ๊ดำเนี่ยพอเปิดรายการกับเจ๊ดำเนี่ยถ้าไม่ห้องน้ำก็ถอดเสื้อหรือไม่ก็ยืนฉี่อยู่ไม่รู้เป็นอะไร กับรายการนี้เนี่ย
วันนี้วันนี้วันวันนี้ทำอะไรครับผม
วันนี้มาเตะบอลกับพ่อลบครับเตะกับ จี เอ็ม
อืม
กับกับน้องๆดาราแหละศิลปินดาราของ จี เอ็ม ก็ต้องบอกว่าถึงว่าหน้าตาเขาจะดี
แต่เราดีกว่า
กว่า แต่ว่าฝีเท้าเราดีกว่า
เฮ้ย
จริงๆวันนี้ก็เลยแบบจริงๆผมไม่ค่อยอยากมาเล่นนะก็เลยว่าแค่มามานั่งอยู่ข้างสนามขู่เขาก็พออะไรประมาณนี้ครับ
เฉียบ อ่า โอเคเยี่ยมเลย
จะได้แบบไม่กล้าเล่นเดี๋ยวให้กุ๊กลงไปโชว์
โอเคครับผมครับผม นี่ครับสองอินฟลูเอนเซอร์ผีแดงของเรานะครับผม
น้องๆเขา request มาทีมจาก จี เอ็ม เอ็ม นะครับคือเขาอยากลองของ กับทีมพ่อวัลลภนะครับเขาอยากรู้ว่าตัวตึงๆในทีมพ่อวัลลภเนี่ยเป็นไงนะครับก็เดี๋ยวจะลงไปสั่งสอนให้ดูนะครับว่าการเล่นวิธีการเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นยังไงนะครับ
โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องสวยแล้วครับสวยแล้ว
เซ็นกองหน้าตัวใหม่มาร่วมทีมสาราธรรมสงลีกทีมแดง
เอาใหม่แกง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 
ทีมแดงทีมแดงนี่
แกงแกง
นี่
คุณบอกไว้นะคุณเป็นกองหน้ามาใหม่
อืม
วันนั้นเข้ามาสนามโทรหาคุณคุณก็ไม่รับ
เออ เออ
ผมทีมม่วงครับทีมม่วงดีกว่าครับเสื้อสวยกว่า
เฮ้ยซื้อดิซื้อดิ
ทีมเขียวม่วงม่วงครับม่วงครับ
ชีวิตพวกคุณ
แป๊บนึงนะกูมีเสื้อมาให้เขามึงสองคนมันปากปากนี้ได้ไง
ม่วงพ่อยืนไฮไลท์
เขาอยากเถียงกันซื้อพวกคุณเนี่ยถนัดซื้ออยู่แล้วนี่
แย่แย่ ไปคุยเขาก่อนอะไรซื้อซื้อกูออกกันนะเจ๊เอง
ทีมม่วง
นี่เชิญพ่อเข้าทีมสีแดง
ทีมม่วง
สาราธรรมสงลีก
แต่มีคลิปมีรูปมี
โอ้ยเขาอยู่ทีมอื่นมึงก็ต้องมีคลิปให้เขา
นะกูไม่คลิปมึงแล้วเพราะมึงไม่ให้รหัสกู เดี๋ยวออกมาจะไม่ให้รหัส
คนละคลิปคลิปบอลที่ไม่ใช่คลิป
มีคำถาม
ว่า
ถ้าเกิดว่าวันนี้ทีมเราโดนไอซ์บักเก็ตเจ๊จะยอมโดนไอซ์บักเก็ตไหม
สำหรับพ่อวัลลภเนี่ยอย่าว่าแต่ไอซ์บัคเก็ตเลยจะเป็นกระสุนเป็นระเบิดเป็นรถพุ่งมาชน เขาก็ต้องหัดหลบบ้างนะ
อ๋อต้องแบบคนเราต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างใช่ไหม
ช่วยเหลือตัวเองต้องหลบบ้าง ยอมรับแทนเองรับเจรับจบ
ไม่แต่แต่พี่ปาล์มเขาบอกว่าเขาจะรับเองอะ
วนให้ปาล์มรับเลยนะครับ
พี่กุ๊กก็บอกพี่กุ๊กก็บอก พี่กุ๊กก็บอกจะจะรับเองใช่ไหม
รับเอง ไอ้ปาล์มรับไนโตรเจนเหลวใช่ไหมแต่กูรับโรงงานน้ำแข็งเลย มา
ไอตัวนี้เขาชอบอยู่แล้วอะไรที่เหลือจากคนอื่นเขาชอบรับจบอยู่แล้วคนเนี้ย เล่นไปเล่นคนเดียว
อะไร อะไรแม่น้อง
ไม่ทักหน่อยทีมงาน
คนทหารแจ๊บ
พลทหารแจ๊บ ตะเบ๊หน่อยตะเบ๊
ไม่ผมเป็นตัวแทนบิ๊กไง
อ๋อ
ให้กำลังใจเสมอ
ตะเบ๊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 หน่อย
ทีมงานเราอีกคนนึงไปเป็นเกณฑ์ทหารอยู่
นี่
ไปดูตรงนู้นไปดูวงนู้น
กำลังเตรียมกันเลย นี่ทีมเรากำลังซ้อมอยู่นี่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นทีม จี เอ็ม เอ็ม ที่กำลังซ้อมกันอยู่
หนึ่งสองสี่หนึ่งสอง
เป็นไงจ๊ะ
และนี่คือการ warm up ของยอดทีมแห่งทีมพ่อรบ ดูดิพร้อมเพรียงกว่านี้ไม่มีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทีมเรา
อ๋อนี่เหรอ
เราสีน้ำเงิน
โอเคโอเค
ดาราสีขาว
โอเคโอเค
เอางานก่อนเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนเอางานก่อน
หนึ่งสองสาม
นี่กำลัง warm เลย
เจ็ดแปด warm กันได้เต็มที่เลยนะครับได้เต็มที่
วันนี้เชียร์ใครคะ เชียร์ใครคะ
อ๋อวันนี้ก็ต้องเชียร์ทีมที่ชนะอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเค
กลางกลาง รอรอเชียร์ทีมนี้เชียร์ทีมนี้
เอ๊ ได้ งั้นเดี๋ยวพี่แบ่งไปเชียร์ทีมโน้นแล้วกันเฮ้ยเกือบแล้วนี่เอ้ยเอ้ยเน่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 
อะไรวะพอถ่ายปุ๊บแล้วเป็นอย่างเงี้ย
นี่นี่
พี่หลวงพี่หลวง
พี่หลวง พี่หลวง
ไม่รู้ออกเสียงว่าอะไร
ลุงลุง
ลุง
ลุง
เออลุงแรก ตอนนี้ออกเสียงว่าลุงเหรอ
ออกเสียงว่าลุง
ไปแซว
อ่าเบอร์แปดไงอ่าลุง
พี่หอยใส่เบอร์อะไร
ยี่สิบหก
ไหนเขาดูหลัง
ยี่สิบหก
ชื่อไม่มีชื่อมีแต่เบอร์
มีเบอร์
อ๋อขอให้ต้องเบอร์นี้ นี่เบอร์ประจำตัวคุณ
ไม่เป็นไรนี่แหละ
เอาที่ลุงมาได้ได้
ไปกินมาขอฝากฝาก
โอ้โหมากครับ
ยอดทีมที่เพิ่งแพ้แมนยูไป ขิงหน่อยขิงหน่อย
อุ้ยอุ้ยถือดีๆหน่อยเออเพิ่งเพิ่งเขี่ยตกรอบไป
คุณไม่รู้อะไรพระเจ้าเขาเล่นตลกกับพวกคุณ พวกเด็กผีเกลโคเป็นที่ถล่ม
เจอโคนที่
บอกเลยนะ ชิงหายแน่ถ้าเป็นอย่างนั้น
ระวังนะถ้าสคริปต์มาอย่างนั้นเนี่ย
แม่งเหี้ย
กูผ่านลิเวอร์พูลทำไม
พี่
แท่งมึงไปตีกอล์ฟ แล้วก็มาเตะบอลต่อ มึงรู้ได้ไง
ก็ในกลุ่มอ่ะมึงบอกว่ามึง
อ๋อใช่ใช่
ใจตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่
เด็กนี่อายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ยี่สิบหกแต่ตอนนั้นดูเรื่องเคหาดาวโคตรเท่เลย
สวย แล้วดูคนข้างหลังนี่อะไรเนี่ย
เจ๊ดำอยู่นี่เจ๊ดำอยู่นี่เจ๊ดำอยู่นี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่คือรายการล่าท้าผีครับ
สุดท้ายก็ฝาก standby
วันนี้อยู่กับพี่นิก NR แล้วก็พี่อ้นแฟนผีไร้ขนนะครับ วันนี้เราก็จะมาล่าท้าผีกัน
ถุย วันนี้ผมทำงานที่จริงจังฮะเดี๋ยวเราค่อยดูหลังจากนี้ผมจะจริงจังมากๆ
ครับผม เราสองคนจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็จริงจังอย่างที่น้องนิกบอกจริงครับผม
ทำไมช่องนี้แบบว่าคนอื่นได้มาทำหน้าที่ตลอดเนาะ ช่องช่องเนี่ยพี่
นั่นน่ะสิไอ้เจ้าของช่องมันอยู่ไหน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ไงอยู่นี่ไงคุยโทรศัพท์อยู่เนี่ย
ร้อนเงินมั้งเจ้าของช่องอ่ะ
อ้าวเจอแล้ว
ไปไป
คิวมาแล้ว
ก็เชิญแล้วก็เชิญแล้ว
ก็เชิญแล้วก็เชิญแล้ว
โอเค
รอติดตามด้วยฮะฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ
ครับผม
ช่วยเต็มที่ครับ
ผมครับ yes sir
โอ้โหมาถึงแล้ว แต่ก่อนจะไปคุยอะไรเขาเนี่ยให้เขาพักหายใจดมแอมโมเนียกันไปก่อน คือเดินเข้ามาก็เหนื่อยแล้วเดินเข้ามาก็เหนื่อย เริ่มเริ่มมาแล้วมาไม่ดีแล้ว
มาแล้วที่ผมอวยอวยเยอะ
สวัสดีสุดหล่อทุกคนโอ้โห หล่อมากหล่อมาก
นะ
เออ
แต่อยากจะบอกว่า
นะ
มาแล้วโฟร์
ตรวจครับพี่โฟร์พี่โฟร์มาขวายัดมา
เรียบร้อย เป็นยังไงผมบอกแล้ว
ขึ้นนำไปแล้วครับทางฝั่งของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี All Star ครับจากพี่โฟร์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊เอาให้
เฮ้ยเฮ้ยตัดได้โฟร์โฟร์ยิงแล้ว
สองประตูต่อศูนย์ไปแล้วแล้วก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
พลิกได้พลิกได้ออกขวายิงโก
โอ้ครับประตูนี้โดยพี่โอ โอ้โหสามศูนย์ไปแล้วครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี All Star ครับจากพี่โอมครับ
มาซ้ายครับซ้ายซ้ายเปิดเข้ากลางแล้วจอจอแฮตทริกโก ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยไหลแค่ยิงโอ้โหแม็กซ์อ้าวโตแตกครับ โอ้โก ตุ้ยไลแคน เปิดหยอดสวย โมมาตั้งกระโดดยิงสวนต้องโก เอาละครับพี่อูตีไข่แตกครับพี่อ้น
ช่วงพักครึ่งพักครึ่งแรกฮะ
และนี่
เป็นไงครับพ่อป๋อง
เหนื่อยเหนื่อยครับไม่นี่นอนชิวนอนชิวรอเล่น
ตอนนี้บอลตอนนี้บอลบอลเป็นยังไงครับสกอร์
เดี๋ยวลงไปแก้ให้ นำไปเท่าไหร่นะเท่าไหร่ห้า
ห้าหนึ่ง
quarter สอง quarter สอง quarter สองกลับมาแซงเป็นสิบห้า
พี่หอยว่าไงครับพี่หอยกับ
เขาน่าจะเมายากันอยู่ มันน่าจะเป็นฤทธิ์ของยากันอยู่ที่ทำให้ไอ้ตรงนี้มันมันเป็นแบบนี้ได้นอกจากยากันอยู่แล้วไม่น่ามีอะไร
สภาพ
บอลจากแดนหลังฝากมาน้องมิกตรงกลาง มิกโดนพี่แท่งแย่ไว้แล้วยิงสวนโอ้โห ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย
ครับครับผม
อุ้ยสวยสวยซ้ายลีซอ ลีซอโยกลีซอเข้าขวาเกือบกับโก ธีรเทพวิโนไทย
ขึ้นมาตรงกลางแต่เสียบอลไปแล้ว
หวาท้าลูกหนังเอาใครเตะเบนซ์มาเช่มาแล้วเฮ้ยแล้วยังไงตรงนั้นก่อนโตศักดิ์สิทธิ์ยิงโก โต ศักดิ์สิทธิ์ ยังเอาครับจาน
ช้าบ้างครับตรงนี้ค่อยๆบิวอัพจากแนวรับมาตรงนี้น้ำหนักขาดไปแล้วทีมทีวีหลุดมาแล้วจับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
แม่เป็นจังหวะพลาดของคู่เซนเตอร์ครับ โอ้แล้ว จบสกอร์เข้าไปอย่างเฉียบคมเลยครับ
บอลหายอยากได้คืนนะฮะเจ๊ดำ
เจ๊ดำบอกบอลหายไม่เป็นไรครับสปอนเซอร์อย่าหายแล้วกัน เอาเอาแล้ว
พี่ซอแฮตทริกเหมือนกันครับเป็นหกต่อห้าครับตอนนี้
พี่หนุ่มกับพี่นานี้นะฮะพี่นานี้กัปตันทีม
ครับผม
ลงมาแทนนะครับเอาแต่ว่าจังหวะนี้ให้มาแล้วเสา
โอ้โห และประตูนี้นะครับ จากใครผมมองไม่ชัด น้องโอมครับโอมพวัตครับยิงเข้าไปนะฮะทำประตูที่เจ็ดให้กับ จี เอ็ม ที วี All Star
ดึงจังหวะแล้วหลอกยิงไก่ลูกเอา
โอ้ยเรียบร้อยครับเป็นประตูที่แปดของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี All Star จากน้องฟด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 
เอาละครับ ไม่ว่าใครช่วยคุมแผงหลังอยู่นะครับทั้งพี่นานี้ที่อะไรเนี่ยปล่อยเขาลงนิดนึงเอาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
เป็นประตูฮะเรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ
ฮงครับน้อง
อ๋อเป็น
น้องโฮงนะฮะน้อง โฮงจากวง LYKN ยิงประตูที่เก้านะครับ
โอ้โหเอาครับ แล้วบอลมาเข้าทางพี่รีซอด้านขวาแตะมานิดนึงแล้วให้จานบีครับโอ้โห
เก้าต่อหกครับ
หรือเปล่าครับแล้วตรงนี้ยังดักกันมาได้เอาทีมพ่อรบจะสวนกลับครับ แผงหลุดขึ้นมาแล้วเป็นพ่อรบเบิร์นต่อให้พี่รอกลับมาที่พ่อรบจับจับแล้วพ่อพ่อให้พี่ซอยิงเรียบร้อยครับโอ้โห สวยงามมากๆครับลูกนี้พ่อรบจ่ายครับ
แต่พี่ต่อเข้าขวาไม่ได้
ช่ำเลย
ที่สุดการไลฟ์ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะปรบมือ
ทำไมไม่เอาลูกบอลไปคืนสนามเขา
ไม่ใช่ลูกบอลนี่ลูกของเราไงศักดิ์สิทธิ์
ว้าย
เป็นไงวันนี้มันไหม
ฮะ
มันไหม
วันนี้นี่นี่เขา assist ให้ผมด้วย
เอารู้สึกหน่อยพ่อรบวันนี้กับ WoW Match ครั้งแรกกับทีมพ่อรบแล้วก็ GMMTV All Star พ่อ
ก็เกินความคาดหมายครับ แต่ว่าน้องๆเขาทั้งนิสัยดี เล่นเก่ง นิสัยดีมากนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเยาวชนด้วยนะครับ เก่งทุกด้านเลย
แล้วเราไปเล่นน้ำที่ไหนมาเนี่ย
โดนเต็มๆหนาวมาก
เขารักเราไงเป็นรุ่นใหญ่ของเรา
ตะกี้เจ้าเล้งนี่แหละเต็มหัวเลย
รดน้ำดำหัว
คุณ
จัดบ่อยๆคุณจัดบ่อยๆ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวโคเลยโคเอาจัดแบบจริงจังเลย สนุกนะ
สนุกมากครับสนุกมากครับ
มาวันนี้ก็เราพลาดท่าเขาไปเจ็ดต่อเก้าแต่ไม่เป็นไรภาพรวมก็คือสามัคคีกัน
เอาจริงๆกับผมว่าโกเราทำคอนเทนต์นะ
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าให้เอาคนอื่นลง ก็บอกว่าแม็กแม็กแม็กนี่แม็กสามเม็ดตอนนี้เปลี่ยนเป็นแม็กเก้าเม็ดแล้วเรียบร้อย
ไม่เป็นไร
ตรงเป็นตรง
ครับ
แต่ว่าสนุกมาก
สนุกมากครับ
สนุกมากสนุกมาก
ยืนยันครับว่ามีครั้งหน้าแน่นอนครับ
นี่นี่พี่หนุ่มมาด้วยพี่หนุ่มนี่โต้โผฝั่ง จี เอ็ม เอ็ม เขานี่ก็เป็นเป็นน้องรักของพ่อลบเป็นไงพี่หนุ่มวันนี้จัดครั้งแรกเราถือว่า success นะ
ดีครับดีครับดีครับ คนดูหลายหมื่นคนดูหลายหมื่นคนดูหลายหมื่น
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ได้
ตกลงกันเลยนะสองคนอ่ะคุยกันเองนะ
ได้ครับได้ครับ
คราวหน้าศักดิ์สิทธิ์มีอะไรจะบอกว่าสาม quarter ทำไมสาม quarter เป็นไง
สาม quarter ยังไม่ทันเหนื่อยเลย
อ๋อ
มันไม่เหนื่อยนะกูลงไปห้าทีจะหอบเลยเนี่ย
ใช้แล้วผมว่าพอมันแบ่งกันคนเยอะไงแบบสี่สี่ quarter เลยครับครับพร้อมครับเมื่อไหร่บอก
ยินดียินดีครับ
พร้อมครับ
เหมือนเป็นหน่วยนายก็มีเมจิกเซเว่นเนี่ยก็เขามีแขกรับเชิญเจ็ดคนแต่เล่นไปแล้วคนเต็มทุกรอบ
โอเคโอเคโอเคเราเราเจอกันนอกเจอในสนามมันเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนะถ่ายรายการมันอีกแบบพอเจอในสนาม
สนุกสนุกสนุก
มากขอบคุณที่จัดครับ
เอาวันนี้ขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วก็พ่อรถสุตกิจด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณจ้า
ครับ
ขอบคุณจ้าพ่อขอบคุณจ้า
ครับ
ก็บอกว่าเกินคาด จริงเล่นเก่งมากเล่นเก่งจริงอันนี้จริงๆเล่นเก่งจริงเขาแบบเขาเก่งกันทุกคนเลยเออตั้งแต่ผู้สาประตูยังกองหน้าตอนแรกนึกว่าแบบจะเล่นจะอันนี้ไม่วะตอนแรกว่าจะออมให้ ไม่น่าออมแล้วแหละดูจากดูไปสิบนาทีไม่น่าออมแล้วแหละ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
เสียดาย
เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ดีก็ดีก็ดีภาพสนุก ฝั่งนู้นก็เก่งเกินเก่งเกินนะ ฟิตด้วย ก็ต้องให้พี่อ้นลงแล้วล่ะเพราะว่าหลังจะได้แน่นๆ
อันนี้
ไม่ได้ลงไง
อันนี้ผมเห็นด้วยผมผม
พอพอพี่ไม่ได้ลงมันก็จะแบบ การเสียประตูมันจะง่ายนิดนึง
ก็เรามัวแต่ทำวัดเย็นช้า
ชาวบ้านไม่ให้ออกเร็วไงเออเขาให้ออกดึกเดี๋ยว ญาติโยมเห็นอะไรวะ
โอเคโอเค นี่นี่สกอร์สกอร์
เอาเอาตัวนี้ไปยืนแบ็คซ้ายนะแล้วก็ต่อไปมันตรงเล่นแบ็คซ้ายตลอด
เป็นไงบ้างคะวันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
ผมว่าผมก็เก่งนะ
เออจริง
เฮ้ยนี่ผมดีนะ
จริงจริง
เขาเก่งมาก
เก่งมากเลย
เขาสดมากเลย
จริง
เขาสดมาก
ทีแรกนึกว่าแบบ
ผมอายุเท่าเขานะ ใช่แต่ว่า เขาแบบเร็วจริงๆอ่ะอันนี้คือยอมเลยตอนแรกอ่ะแบบอาจจะมองเขา อาจจะไม่ได้เตะบอลบ่อยอะไรเงี้ยเราแม่งเตะทุกวันไงเกือบทุกวันไง
เป็นไงล่ะ
เรียบร้อยโดนหลอกซะเจ๊เปียกเลย เปลี่ยนตัวเองลงไปพี่ทำอะไรเลย
เย้
หายไปไหนเราไม่รู้ด้วย
ก็ติดตามเนี่ยพาไปเที่ยวพาไปดูหนังไม่ไม่ พาไปเที่ยวพาไปเตะบอลพาไปดูนู่นดูนี่ทำงานก็ฝากด้วย เดี๋ยวให้จ้าสปอร์ตให้ดีหกเก้าปิดคลิปให้หน่อย
เจ๊ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปเอาบ้างพี่
ไปเว้ย
น้องๆเขา request มาทีมจาก จี เอ็ม เอ็ม นะครับคือเขาอยากลองของ กับทีมพ่อวัลลภนะครับเขาอยากรู้ว่าตัวตึงๆในทีมพ่อวัลลภเนี่ยเป็นไงนะครับก็เดี๋ยวจะลงไปสั่งสอนให้ดูนะครับว่าการเล่นวิธีการเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นยังไงครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องสวยแล้วครับสวยแล้ว